สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะใน Dermaholic ช่องเกี่ยวกับความรู้ด้านผิวหนังและเส้นผม โดยแพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนังค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงภาวะหนึ่งที่อาจจะพบได้ในกลุ่มนักวิ่งนะคะ โดยเฉพาะในคุณผู้ชายค่ะ โดยที่คุณอาจจะเคยเห็นรูปของนักวิ่งบางคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่วิ่งในระยะไกล เช่นวิ่งมาราธอนเนี่ยนะคะ แล้วก็พบว่าที่เสื้อของเขาค่ะ มีเหมือนกับเลือดไหลออกมานะคะ ที่บริเวณของหัวนมทั้งสองข้าง จนเห็นเป็นสีเลือดที่ติดอยู่ที่เสื้อวิ่งนะคะ ภาวะนี้เกิดจากอะไร และเราจะมีวิธีการในการป้องกันหรือลดความเสี่ยงในการเกิดได้อย่างไรบ้าง ลองมาติดตามกันค่ะ
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ในนักกีฬานะคะ รวมทั้งนักวิ่งเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยจะมีภาวะทางผิวหนังหลายๆอย่างที่อาจเกิดขึ้นจากปัจจัยจากการเล่นกีฬาเหล่านี้ได้นะคะ แต่ภาวะหนึ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือในนักวิ่งค่ะ ซึ่งในบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการที่บริเวณหัวนมนะคะ ที่มีอาการแสบระคายนะคะ หรือแตกไปจนถึงขั้นมีเลือดออกได้เลยนะคะ หลังจากที่วิ่งในระยะไกลค่ะ ซึ่งภาวะนี้นะคะก็มีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะว่า runner's nipple ค่ะ นั่นก็คือเป็นภาวะของหัวนมที่เกิดขึ้นในนักวิ่งโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งสาเหตุเนี่ยก็เกิดจากการเสียดสีนะคะ เป็นระยะเวลานานนะคะ ระหว่างหัวนมนะคะ กับเสื้อที่คุณใส่วิ่งค่ะ ซึ่งบริเวณของหัวนมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นบริเวณของผิวหนังที่มีความบางมากๆในร่างกายนะคะ และก็ยังเป็นบริเวณของผิวหนังที่มีการยื่นออกมามากกว่าผิวบริเวณอื่นด้วยนะคะ ทำให้เมื่อคุณใส่เสื้อวิ่งเนี่ยก็จะทำให้ผิวที่มีความบอบบางแบบนี้นะคะ เกิดการเสียดสีซ้ำๆกับเสื้อวิ่งนะคะ จนทำให้เกิดแผลแตกหรือเลือดออกขึ้นได้ค่ะ ซึ่งภาวะนี้นะคะจึงพบได้บ่อยกว่าในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะมีการใส่สปอร์ตบราแล้วก็จะช่วยลดโอกาสเสียดสีกับเสื้อไปได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ที่จะทำให้คุณยิ่งเสี่ยงกับภาวะนี้ 1 ก็คือเรื่องของความนานในการวิ่งหรือระยะทางนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคนที่วิ่งฟูลหรือฮาฟมาราธอนเนี่ยก็จะมีการวิ่งที่ค่อนข้างนานในระยะทางที่ไกล ก็จะทำให้การเสียดสีเกิดขึ้นซ้ำๆและนานมากกว่าปกติค่ะ 2 นะคะก็คือเสื้อผ้าที่คุณใส่วิ่งนะคะ ซึ่งถ้ามีเนื้อที่หยาบหรือว่ามีรอยตะเข็บที่อยู่ในบริเวณที่มีการเสียดสี ก็จะทำให้การเสียดสีเนี่ยเกิดได้มากยิ่งขึ้นค่ะ 3นะคะก็คือการที่คุณใส่เสื้อผ้าที่มีความหลวมมากเกินไปนะคะก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดการเสียดสีได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ 4นะคะที่อาจจะมีผลบ้างนะคะก็คือสภาพอากาศค่ะโดยที่ในช่วงหน้าหนาวหรืออากาศที่หนาวเย็นเนี่ยมีแนวโน้มว่าบริเวณหัวนมเนี่ยจะมีการแข็งแล้วก็ยื่นออกมามากกว่าปกตินะคะทำให้มีโอกาสในการเสียดสีมากยิ่งขึ้นรวมทั้งอาจจะเกิดความแห้งของผิวมากกว่าปกติด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ตามสภาพอากาศแบบอื่นก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะคะอย่างเช่นฝนตกหรือว่าอากาศที่ร้อนมากจนคุณมีเหงื่อออกมากแล้วก็ทำให้เกิดความชื้นขึ้นเนี่ยก็จะทำให้อาการเหล่านี้แย่ลงได้ด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะในหลายๆคนเนี่ยก็จะเห็นว่าไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องวิ่งในช่วงหน้าหนาวหรือสภาพอากาศที่เย็นก็ตามเนี่ยแต่ว่าก็เกิดปัญหานี้ขึ้นได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นเราจะมีวิธีการจัดการกับปัญหาเหล่านี้อย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะ สิ่งที่อาจจะมีผลแต่ว่าคงจะทำได้ยากคือระยะทางในการวิ่งนะคะ หมอก็คงจะไม่ได้ขอให้คุณวิ่งในระยะทางที่สั้นลงหรืออะไรนะคะ แต่เรามาดูวิธีการกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะป้องกันอย่างไร อย่างหนึ่งนะคะที่จะช่วยลดโอกาสตรงนี้ได้เนี่ยก็คือการเลือกเสื้อผ้าค่ะนั่นก็คือพยายามเลือกนะคะที่เป็นเส้นใยสังเคราะห์มากกว่าเส้นใยธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเส้นใยสังเคราะห์เนี่ยมักจะมีเส้นที่เล็กละเอียดกว่าเส้นใยธรรมชาตินะคะทำให้เกิดการระคายเคืองหรือเสียดสีได้น้อยกว่านะคะ รวมทั้งในการเลือกเสื้อในการใส่วิ่งเนี่ยก็ไม่ควรที่จะตัวใหญ่หรือว่าหลวมจนเกินไปนะคะและในคุณผู้หญิงก็เช่นกันนะคะ แม้ว่าจะมีโอกาสเสี่ยงต่ำกว่าเนี่ยแต่ในการเลือกสปอร์ตบราก็ควรที่จะเลือกที่มีเส้นใยหรือเนื้อผ้าที่นุ่มนะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะมีตะเข็บอันอาจจะทำให้เกิดการเสียดสีได้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอย่างในผู้หญิงเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่า อาการเนี่ยอาจจะย้ายไปเป็นบริเวณอื่นที่เสียดสีแทนนะคะ อย่างเช่นบริเวณของใต้วงแขนนะคะ ดังนั้นเนี่ยในการเลือกสปอร์ตบราเองก็มีความสำคัญเช่นกันค่ะ ถัดมานะคะก็คือการพยายามที่จะปกป้องป้องกันผิวในบริเวณนี้นะคะ ซึ่งก็จะมี choice ตั้งแต่การใช้ปิโตรลาตุมเจลลี่นะคะ หรือพวกวาสลีนนะคะ ในการทาเพื่อให้ลดการเสียดสีค่ะ แต่บางคนนะคะถึงแม้จะใช้วิธีนี้แล้วก็ตามเนี่ยการเสียดสีก็เกิดขึ้นมากอยู่ดี แล้วก็ยังเกิดอาการขึ้นได้อยู่ดีนะคะ ก็แนะนำว่าคุณควรที่จะปิดบริเวณนี้ไปเลยนะคะ เพื่อป้องกันการเสียดสี ซึ่งในปัจจุบันนะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะที่เรียกว่า Nipple Protectors นะคะ ที่ออกแบบมาสำหรับนักวิ่งโดยเฉพาะด้วยนะคะ โดยที่จะเป็นแผ่นกลมๆนะคะ แล้วก็ปิดบริเวณนั้นโดยเฉพาะค่ะ โดยที่ผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีข้อดีคือมีการระบายอากาศที่ดี แล้วก็กันน้ำนะคะ ไม่เลื่อนหลุดในขณะที่คุณเหงื่อออกในขณะวิ่งค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณหาไม่ได้นะคะ ก็อาจจะใช้เป็นพวกพลาสเตอร์นะคะ ในการปิดป้องกันนะคะ แต่ก็อาจจะมีปัญหานิดนึงในเวลาที่ลอกออกมาอาจจะเกิดการเจ็บได้บ้างนะคะ หรือคุณอาจจะใช้เป็นพวกแผ่นปิดทางการแพทย์ก็ได้นะคะ อย่างเช่นพวก Transpore นะคะ ซึ่งจะเป็นพวกเทปแต่งแผลชนิดใสนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีวิธีการในการลอกเทปนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้น หรือช่วยลดความเจ็บนั้นลงได้บ้างนะคะ ก็มีข้อแนะนำว่าอาจจะอาบน้ำอุ่นนะคะ ในตอนที่ยังปิดเทปอยู่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทาพวก mineral oil นะคะ ทาไปด้วยในขณะที่มีการลอกเทปออก โดยที่เวลาลอกเนี่ยเราก็ใช้อีกมือนึงนะคะ ในการดึงผิวหนังที่อยู่ข้างใต้นะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้ oil ทาลงไปค่ะ เพื่อให้ลอกออกมาอย่างนุ่มนวลที่สุดค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณเกิดอาการขึ้นแล้วนะคะ คุณก็ควรที่จะรีบนะคะทำการรักษาค่ะ โดยเฉพาะเพื่อไม่ให้เกิดการติดเชื้อหรืออักเสบเพิ่มเติมด้วยนะคะ โดยที่ในเบื้องต้นเนี่ยคุณก็ไม่ควรที่จะไปล้างบริเวณนั้นบ่อยๆ หรือว่าเสียดสีขัดถูมากขึ้นนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ผิวบริเวณนั้นยิ่งแห้ง หรือว่าเกิดการอักเสบมากขึ้นได้ หลีกเลี่ยงการใช้สบู่แรงๆนะคะ คุณควรที่จะใช้สบู่ที่อ่อนโยนในการอาบน้ำค่ะ และถ้าหากว่ามีความสงสัยว่าจะเกิดการติดเชื้อนะคะ เช่น มีอาการบวม แดง เจ็บ หรือเป็นหนองนะคะ ก็อาจจะต้องทายาฆ่าเชื้อในรูปแบบขี้ผึ้งเป็นต้นนะคะ หรือปรึกษาแพทย์เพิ่มเติมเพื่อที่จะรักษาอาการของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ